ส่วนของผมก็จะเป็นอัปเดตตัวเกียรตินาคินนะครับหรือว่า KKP ที่เมื่อวานมี Analyst Meeting ไปนะครับ ก็หลังจากงบออกมาดี นะครับแล้วก็เมื่อวานมี Analyst Meeting ผมคิดว่าโทนเมื่อวานก็เป็นเชิงบวกเหมือนกัน นะครับ Key Message ที่ได้รับจากเมื่อวานค่อนข้างเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า สถานการณ์เรื่องรถยึดขาดทุนรถยึดต่างๆที่ KKP เผชิญมาประมาณเกือบปีนึงเนี่ย มันดูเริ่มอยู่ในร่องในรอยเริ่มควบคุมได้นะครับอนาคตผลขาดทุนมีโอกาสที่จะลดลงได้ นะฮะ อันนี้คือเรื่องหลักที่คุยกันนะครับเราเองยังคงชอบอยู่แล้วก็ให้เป็น outperform rating เหมือนเดิม นะครับใน paper รอบนี้มีปรับกำไรขึ้นนิดหน่อยปรับราคาเป้าหมายขึ้นนิดนึงเป็น62นะครับแล้วก็เป็น top pick ของกลุ่มธนาคารเราเหมือนเดิมนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยเมื่อวานที่มี analyst meeting ไปนะครับก็ที่เราบอกว่ามองบวกเนี่ยเพราะว่า management เองก็มองว่า ตอนหลังจากนี้ไม่ต้องรีบแล้วที่จะระบายสต็อกรถยึด ที่มีอยู่เพราะเขามอง้ว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับในขณะที่
โอ โอเคครับ
loss จากการขายต่อคันเนี่ย มันลดน้อยลง นะครับหลักๆก็มาจากต้นทุน ลดนะครับที่ในพอร์ตที่มีปัญหาเนี่ยคือพอร์ตตอนที่ปล่อยตอนปี 2022 เนี่ยซึ่งเป็นตัวที่ต้นทุนแพงเวลาขายออกก็จะขาดทุนเยอะเนี่ย มันเริ่มหมดไปนะครับแล้วก็เริ่มเป็นพอร์ตรถยึดเริ่มมาจากกลุ่มที่ปล่อย LTV ต่ำลงนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้การขายขาดทุนรถยึดเนี่ยต่อคันมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆต่อเนื่องในไตรมาส1นะครับแล้วก็น่าจะไปต่อในไตรมาส2นะครับ ตัวเลข inventory รถเนี่ยที่ยึดเข้ามานะครับที่ outstanding อยู่นะตอนนี้ก็ลดลงพอสมควร นะครับไตรมาส4เนี่ยปิดปี 4,600 คัน นะครับไตรมาส1เหลือ 3,400 คัน นะครับก็ลดลงได้ระดับหนึ่งนะครับmanagement ก็มองว่าระดับนี้เริ่มเป็นระดับที่เหมาะสมและกับพอร์ต เช่าซื้อของเขาที่มันระดับ 200,000 กว่าล้าน นะครับในขณะที่ตัวเลข การยึดรถเข้ามาใหม่เนี่ยก็น้อยลง นะครับอยู่ที่ประมาณ 7,100 คันในไตรมาส1นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส4ที่อยู่ประมาณ 7,800 คันก็ลดลงเกือบ
อืม
10% นะครับระบายออกก็ระบายได้เยอะขึ้น นะครับจาก 8,100 คันมาเป็น 8,300 คันในไตรมาสนี้ นะฮะก็เลยทำให้ inventory ตรงนี้มันลดลงต่อเนื่องนะครับManagement เนี่ยมองเห็นตัวสินเชื่อที่เป็นพวก special mention loan คือค้างนิดหน่อย2เดือนไม่เกิน3เดือนเนี่ยเริ่มน้อยลงนะครับแล้วก็มองว่าหนี้เสียที่ก่อตัวขึ้นมาใหม่ของกลุ่มเช่าซื้อก็น้อยลงเหมือนกัน ดังนั้นถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยการจะยึดเข้ามาก็น่าจะน้อยลง นะครับแล้วการที่ต้องเร่งขายไปก็ออกไปน้อยลงด้วยนะครับดังนั้น come up มาที่ bottom line เนี่ยเรามองว่า ไตรมาส 2 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นผลขาดทุนรถยึดเนี่ยที่มันสูงนะประมาณ 1,400 ล้านเนี่ยเริ่มลงแล้วอาจจะเห็น 1,300 1,200 ล้านนะครับเนื่องจากจำนวนที่เขาขายออกจะน้อยลงและขาดทุนต่อคันจะเริ่มน้อยลงนะครับเราเองก็เลย forecast ตัว credit cost เนี่ยในปีนี้ลดลงนะจะเหลือ 2.2% นะครับซึ่งจะต่ำกว่าเป้าของผู้บริหารที่อยู่ที่ 2.5 ถึง 2.7 นะครับเมื่อวานผู้บริหารก็มีแตะเรื่องเป้าเหมือนกันว่าดูแล้วก็อยากทำให้ได้ดีกว่าเป้านะครับแต่ผมคิดว่าเขายังไม่ปรับแหละมันไตรมาส 1อาจจะ too early นะครับก็ถ้าไตรมาส 2 ยังคง maintain ตรงระดับพวกนี้ได้นะผมว่าช่วงกลางปีก็จะมีปรับเป้าเรื่อง credit cost ลงมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม อืม
key สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ตลาดอาจจะเริ่มกล้าอัปเกรดมากขึ้นนะครับ อันที่ 2 คือเรื่อง NIM นะครับ margin นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่กดดันแบงก์เล็กแหละเพราะว่าช่วงนี้ cost of fund ก็ขึ้น นะครับแต่ว่าตัว loan yield เนี่ยจะเท่าเดิมหรือลดลงนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ management มองว่าภาพ cost of fund ที่ขึ้นจะเริ่มใกล้จบแล้วก็คือจะเริ่ม stable หรือว่าคงที่ได้เนี่ยในช่วงกลางปีนี้นะครับก็คือช่วงปลายไตรมาส 2 ต้นไตรมาส 3 เป็นต้นนะครับแล้วก็หลังจากนี้ KKP ก็มีแผนว่าอาจจะค่อยๆเพิ่มตัว CASA เข้ามาได้นะเพราะว่าเขาเห็น flow ของลูกค้าใหม่เนี่ยเข้ามาพอสมควรนะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เขาอยากจะ maintain เอาไว้เพราะ CASA เนี่ยก็คือพวกบัญชีออมทรัพย์เนี่ยนะฮะต้นทุนมันจะต่ำนะครับแล้วก็มาช่วย blend กับตัวเงินฝากประจำที่ต้นทุนสูงทำให้ cost of fund เนี่ยในอนาคตมัน manage ให้ลงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบวกเล็กๆถ้าเขาทำได้แต่ปีนี้อาจจะยังไม่เห็นนะครับก็จะไปเห็นกันปีหน้าว่า cost of fund จะเริ่มนิ่งได้จริงถ้าเกิดเขาเพิ่มสัดส่วนที่เราเรียกว่า CASA ratio หรือพวกเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยเข้ามาได้นะครับ ภาพการเติบโตผู้บริหารยังคงแตะเบรกอยู่นะยังไม่กล้าเติบโตมากนะครับเพราะบอกว่าแม้ว่าของเขาเองเริ่มคุมได้ดีก็จริงแต่ว่าถ้ามองออกไปภายนอกเนี่ย outlook industry มันจะมีความไม่แน่นอนสูงทั้งเรื่อง EV car ที่เข้ามานะครับจะมีผลกระทบกับราคารถมือ2รถมือ1รถสันดาปมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่า management ก็ยังอ่านทางไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นักนะครับรวมถึง EV car รถรุ่นเดิมๆก็มีการลดราคากันลงมาต่อเนื่องเนาะมันยังหาจุด equilibrium ไม่เจอ นะครับ management ก็ยังคง stay passive อยู่ว่ายังไม่กล้ารุกตลาดมากนะครับแล้วตอนนี้เน้นคุมคุณภาพสินทรัพย์ก็โทนก็จะ
อืม
คล้ายๆกับแบงก์อื่นๆนะครับทั้ง Tisco TTB นะครับที่ให้ analyst meeting ไปก่อนหน้านี้นะครับคือทุกคนตอนนี้แบงก์อยู่ในโหมดระมัดระวังกันหมดนะครับ
ครับ อืม
ในมุมของเราเรามีการปรับประมาณการกำไรขึ้น นะครับ 6% ปีนี้ 4% ปีหน้า 5% ปี 2026 นะครับตรงนี้ก็ reflect งบไตรมาส 1 ที่ดีกว่าคาดแหละแล้วก็หลักๆคือเราเอาการตั้งสำรองเนี่ยลดลงเนาะตามคุณภาพสินทรัพย์ที่มัน ฟื้นเร็วกว่าที่เราคาดหรือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปเร็วกว่าที่เราคาดนะครับ ก็เลยมีการปรับปรุงตัวราคาเป้าหมายขึ้นด้วยจาก 60 เป็น 62 บาทนะครับก็ตามกำไรที่เราปรับขึ้นมานะครับ upside ก็ยังพอมีอยู่พอสมควรสัก 17% นะครับยังให้เป็น top pick ของตัวกลุ่ม Sector Bank อยู่แล้วก็เป็น outperform rating นะครับผมเสริมนิดนึง valuation ปัจจุบัน ดูไม่ค่อยแพงนะเพราะว่า price to book เนี่ยอยู่ที่ 0.7 เท่า นะครับซึ่งคิดเป็นถ้าเป็น standard deviation คืออยู่ลบ 1.5 SD ชาร์ตด้านขวา นะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับ ROE ที่มันกำลังกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วเนี่ย Q1 เกือบ 10% แล้ว นะครับแล้วถ้า 10% กว่าเนี่ยโดยปกติ ROE ระดับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันใกล้ๆเคียงกับ cost of equity แล้วนั้น price to book ควรจะวิ่งเข้าใกล้เลข1นะครับนั้น 0.7 ไป 1 ยังเรายังเห็น upside อีกพอสมควรในการ re-rate ตรงนี้นะครับก็ถ้าภาพตรงนี้ค่อยๆ confirm ทีละไตรมาสไตรมาสเดี๋ยวผมว่า KKP จะอยู่ในขาที่ได้รับการ re-rate หรือเพิ่ม multiple ขึ้นเรื่อยๆกลับมานะครับก็โดยรวมประมาณเท่านี้ครับพี่บอมสำหรับ
อืม
KKP
ครับ ได้ครับในระหว่างที่ไอซ์ present เนี่ยพอดีพี่ก็อยากที่จะแชร์ให้นักลงทุนฟังในมุมมองอื่นๆบ้างแล้วกันนะวันนี้ผมขออัปเดตให้ไอซ์อัปเดตต่อจากไอซ์2เรื่องนะครับ
ครับ
จริงๆเรื่องแรกเรื่องของราคารถยนต์มือ2เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่มีใครฟันธงแล้วแบบรู้ชัดเจนหรอกเหมือนกับราคาแบบ พวกแบบ luxury good อื่นๆเนี่ยนะครับแต่ว่าอยากที่จะ point out ให้กับนักลงทุนฟัง 2-3 เรื่องนะครับว่า จริงๆสาเหตุที่ทำให้ราคารถยนต์มือ2เนี่ยมัน dump ลงมาแรงมากในช่วง 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจากหลากหลายเหตุผลนะครับซึ่งแน่นอนครับเหตุผลหนึ่งเลยก็คือการเข้ามาของ EV ซึ่ง EV ไทยเนี่ยเพิ่งเข้ามาจริงๆเนี่ยในช่วงพฤษภาคมปี 2023 เป็นจังหวะแรกที่
อืม
Tesla เขาเอาเข้ามานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยต่อด้วย BYD ในช่วงปลายปีที่ผ่านมามันก็จะเป็น2อีเวนต์หลักนะนี้ผมไม่นับแบรนด์อื่นแล้วกันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแล้วตัวของ2แบรนด์ใหญ่ทั้งอเมริกากับจีนเนี่ยราคามือหนึ่งของเขาเองอ่ะก็ไม่นิ่ง และเผลอๆเนี่ยใครซื้อในเชิงของ year on year มือหนึ่งสเปคเดียวกันเทียบกันเองนะมี 10-15% ที่มันปรับตัวลงมานะครับพอเวลามือหนึ่งมันไม่นิ่งแน่นอนครับมือ2รถยนต์สันดาปเดิมที่มันจะโดนผลกระทบจาก EV ที่เข้ามาแล้วแล้วคนสวิชไปใช้แล้วนะครับมันก็ทำให้โดน2เด้งจากราคามือหนึ่งที่มัน dump พอเวลามือหนึ่งมัน dump มือ2มัน dump อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนมันเจอทั้ง2เด้งก็คือเหมือน substitute effect ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยพอเวลาเราไปดูราคารถยนต์มือหนึ่งจริงๆเนี่ยนะครับแล้วเมื่อวานนี้เห็นอีลอน มัสก์ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกสำหรับเรื่องตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ผมดูจากทางผู้บริหารแต่ผมไม่ได้ดูของ BYD นะครับผมดูจากเบอร์2เบอร์3ของเขาเนี่ยซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมแชร์ให้ฟังกันเพราะว่าเดี๋ยวนอกเหนือจากมาเก๊าที่ผมกำลังจะพูดที่ผมเพิ่งบินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะบินไปจีนด้วยเพื่อไปดูอุตสาหกรรมรถยนต์จริงๆว่าเฮ้ยมือหนึ่งมันจะเริ่มนิ่งหรือยังแต่ละแบรนด์มันเจอจุดยืนของเขาเองหรือยังเพราะว่าถ้าแต่ละแบรนด์เจอ segment ของเขาเองทุกๆอย่างมันจะ price war มันจะเริ่มเบาบางลงนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะบินไปจีนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าผมกลับมาอัปเดตกับทุกคนฟังกันแต่ว่าอธิบายเห็นภาพก่อนว่าจาก feeling ของผมตอนนี้แล้วเจอผู้บริหาร2คนที่ผมฟังเขาสัมภาษณ์ต่างประเทศมาเนี่ยผมว่าราคารถยนต์มือหนึ่งของ
ครับ
EV จะเริ่มนิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มือ 2 เราโดน 2 Impact คือเจอ substitute ไปใช้ EV จากสันดาปกับอันที่ 2 มือ 1 ไม่นิ่ง ผมว่ามือ 1 เริ่มนิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อย่างน้อยปัจจัยลบ 2 ปัจจัยมันเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับจริงๆอันที่ผมแชร์กับไอซ์นะพอดีเวลาการวิเคราะห์ของพวกเราอะเราก็ไม่ได้อยากที่จะให้ฟังผู้บริหารอย่างเดียว แล้วพูดเลยแบบนั้นไม่ใช่พอดีผมกับไอซ์เองเนี่ยก็มีเป็นเหมือนยูทูบเบอร์นะก็จะมี
ครับ
คนที่เราติดตามในวงการรถยนต์มือสองพอสมควรนะครับก็จะเป็นเต็นท์ชื่อดังที่กาญจนา2ชื่อนะครับ
อา ครับ
ผมอาจจะไม่สามารถผมพูดได้หรือเปล่านะ ลองไปติดตามแล้วกันผมว่าจะมีเต็นท์รถชื่อดังใหญ่สุดของกาญจนา2ชื่อเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากเนี่ย เขาเพิ่งลงคลิปนะครับเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับโดยโทนของในเนื้อหาคลิปเนี่ยผมว่ามันส่งสัญญาณคล้ายๆกันเขาไม่ได้เป็นอยู่คนอยู่ในตลาดทุนนะครับเขาอาจจะอยู่ในตลาดที่เป็นรถยนต์มือสองซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญมาเป็นหลายสิบปีนะครับ สัญญาณที่ผมเห็นออกมาจาก2ค่ายนี้นะครับจริงๆมันมีค่ายดึงในรามอินทราและอีก2ค่ายในถนนกาญจนาซึ่งเป็นเต็นท์รถทั้ง3อันนี้เป็นรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยเขาพูดคล้ายๆกันเลยนะว่าเฮ้ยมันเริ่มฟื้นแล้วนะครับถึงแม้กระทั่งว่าเริ่มมีการกวาดเริ่มอยากได้ให้คนมาขายเขาเพราะว่าเขามี demand ในการเริ่มซื้อต่อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เพียงแค่ราคามันเริ่มหยุดลง
ครับ
demand มันเริ่มมีการวกกลับมาหลังจากที่คนรู้สึกว่าเฮ้ย มันลงมามือสองราคาเนี้ยมันเอาแล้วกันต้องซื้อแบบอย่าง Accord เนี่ยลงมาราคามือสองราคาแบบอย่างเงี้ยนะครับมันก็เริ่มมี demand กลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าถ้าภาพตรงนี้มันฟื้นตัวยังไงตัวเกียรตินาคินหรือว่าตัวทิสโก้เนี่ยมันมีโอกาสในการฟื้นตัวตามตรงนี้ซึ่งผู้บริหารเขาเริ่มให้ guideline แบบนี้นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่ง นะครับที่คนอาจจะไม่ได้พูดถึงมันมากนักนะครับคือผมแชร์ให้กับทุกคนดูตรงนี้นิดนึงอันเนี้ยคือ volume trade หุ้น
อืม
นะครับ มันอาจจะซูมเข้าไปลึกมากไม่ได้นะแต่ว่าผมแชร์ให้กับทุกคนฟังนิดนึงนะครับว่าในช่วงประมาณไตรมาส1ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ volume การซื้อขายนะครับของตัว ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ สักครู่นะครับ volume การซื้อขายของตลาดหุ้นไทยนะครับคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าโอ้โหเหมือนกับตอนนั้นทุกคนพูดถึงว่าเฮ้ย หุ้นไทยไม่อยากจะเล่นแล้ว volume การซื้อขายหายไปไหนหมดนะครับ ตัวเลขที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ volume การซื้อขายนะครับ มันเบาบางมากเบาบางขนาดไหนมันเบาบางขนาดแบบลงไปวันหนึ่งประมาณ 30,000 กว่าล้าน 40,000 กว่าล้านเนี่ย นะครับผมคิดว่าถ้าดูจากตัวเลขในช่วงของไตรมาส 2 ในเดือนแรกซึ่งมันคือสงกรานต์ซึ่งโดยปกติแล้วสงกรานต์ volume การซื้อขายมันจะเบาบางแต่ถ้าคุณมองดีๆเนี่ย
ครับ
volume การซื้อขายของไตรมาส 2 ในเชิงของ Q on Q มันมีโอกาสที่มันจะเริ่มฟื้นตัวผมกำลังจะพูดถึงกิจกรรม
อืม
volume การขาย product ต่างๆเนี่ยมันจะมีการเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้ซึ่งโอเคภัทรเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งของ market share ของหุ้นไทยเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีก2มุมมองที่ผมอยากจะ color เพิ่มเติมจากที่ไอซ์ให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันว่า volume การซื้อขายผมคิดว่าในเชิงของ Q on Q เนี่ยเริ่มฟื้นตัวเพราะตอนนี้คุณเห็นได้แล้วว่า volume มันเริ่มขึ้นมายืน 45,000 50,000 กว่าแล้วนะจากเดิมคุณจะเห็น 30,000 ปลายๆ 40,000 ต้นๆนะครับนี่แม้กระทั่งสงกรานต์นะสงกรานต์นะหลังจากสงกรานต์วิ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราเดี๋ยวเราเข้าเดือน 5 เดือน 6 เพื่อ confirm view เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นภาพที่สนับสนุนให้เราคิดว่า earning ของเกียรตินาคินมีโอกาสในการฟื้นตัวเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับแล้ววันนี้ผมก็เอาหุ้นของ ICE นะครับมาเป็นหนึ่งในหุ้นปัจจัยพื้นฐานนะครับไม่ได้เหมาะกับการเก็งกำไรสำหรับตัวเกียรตินาคินแต่ผมเชื่อว่าเหมาะกับเรื่องของการ เริ่มทยอยสะสมนะครับ yield ได้ด้วยนะครับแล้วก็เปิด target to upside นะครับประมาณ 17% นะครับบวกกับ yield อีกประมาณ 6% นะครับก็ไปกับประมาณ 23% ผมก็คิดว่าเหมาะสมนะครับก็เลยแนะนำว่ากลับมาทยอยสะสมสำหรับตัวเกียรตินาคิน